เอาละครับกระสีผมมาพบกันผมระดับใจระบบขัดล็อกประสบนะผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันสองร้อยสิบเอ็ด ถึงตอนที่ สองพันสองร้อยสิบสอง นะครับผม เอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับ ตามข้อมูลที่ได้มาจากหอคอยเก้าชั้นที่เป็นด่านในชีวิตจะทำการขึ้นไปเฉพาะในพื้นที่ของมันเท่านั้นเย่เทียนได้ทำการขมวดคิ้วอย่างรวดเร็วพื้นที่แห่งนี้มีความอันตรายเป็นอย่างมากและมักจะมีโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ที่เทียบได้กับบรรพบุรุษบรรขั้นแปดกึ่งขั้นจะไวคางอาจจะกล่าวได้ว่าการเข้ามาภายในที่แห่งนี้ด้วยขอบเขตบรรพบุรุษบรรขั้นเจ็ดกึ่งขั้นของเขามันเป็นเรื่องอันตรายไปอย่างมากแต่แน่นอนอยู่แล้วว่าเย่เทียนไม่ได้เกรงกลัวอันตรายแต่เขานั้นเกรงว่าจะไม่พบวิญญาณแห่งชีวิตและเขายังกลัวได้ว่าเขาจะไม่สามารถสังหารวิญญาณแห่งชีวิตได้ความสามารถในการใช้ชีวิตของวิญญาณแห่งชีวิตนั้นแข็งแกร่งมากเกินไปการฟื้นตัวของพวกมันนั้นน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากแข็งแกร่งยิ่งกว่าความสามารถในการฟื้นตัวของคนโบราณที่ดำบรรด้วยซ้ำการที่จะทำการสังหารวิญญาณแห่งชีวิตนั้นจึงเป็นเรื่องยากไปอย่างมากถึงแม้ว่าจะต้องล้มเหลวมากกว่าหลายสิบครั้งเพียงแค่เราประสบความสำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียวมันนั้นก็ถือว่าเพียงพอแล้วดังนั้นในวันนี้เย่เทียนที่ได้ส่งร่างกระรอกของเขาไปที่แดนตาของอาณาเขตทะเลลมอันยิ่งใหญ่เย่เทียนได้ทำการเคลื่อนไหวในทันทีโดยทำการไปใช้กลางพรสวรรค์บชนเต่าต้นกำเนิดทางสายลมทำการบำรวมเข้ากับสายลมของอาณาเขตทะเลสายลมอันยิ่งใหญ่หลังจากนั้นเย่เทียนก็มองหาตำแหน่งของจิตวิญญาณแห่งชีวิตกองทองคำยนเชิญกระดูกเต่าต้นกำเนิดเย่เทียนได้พบกับโบราณวัตถุดำบรรพ์มากมายและมีโบราณวัตถุดำบรรพ์บางส่วนที่ถือว่าเป็นสมบัติดีๆอยู่ภายในนี้เช่นกันซึ่งมันสามารถช่วยเหลือบรรพบุรุษเต่าในขอบเขตขั้นที่เจ็ดได้อีกด้วยแต่น่าเสียดายที่เป้าหมายของเขานั้นคือวิญญาณแห่งชีวิตดังนั้นเขาจะไม่ทำการเคลื่อนไหวกับโบราณวัตถุดำบรรพ์เหล่านี้และในที่สุดเมื่อวันนี้มาถึงเย่เทียนก็มาได้ถึงการมีอยู่ของวิญญาณแห่งชีวิตมันนั้นเป็นมนุษย์ต้นไม้สีเขียวที่มีขนาดตัวเล็กเป็นอย่างมากเราพบมันแล้วมันเป็นจิตวิญญาณแห่งชีวิตในขอบเขตเริ่มต้นของบรรพบุรุษบรรพขั้นที่เจ็ดแต่มันก็ถือว่าทรงพลังเป็นอย่างยิ่งเย่เทียนดังแรงคือผู้หนึ่งเราก็ทำการตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงดู เขาไม่เคยทำการต่อสู้กับวิญญาณแห่งชีวิตมาก่อนดังนั้นเขาจึงไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณแห่งชีวิตเหล่านี้ในครั้งนี้เย่เทียนไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะสามารถสังหารวิญญาณแห่งชีวิตที่ในขอบเขตตนต้นของบรรพบุรุษบังคับที่เจ็ดได้เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเขานั้นต้องการที่จะทดสอบดูเท่านั้น ตุ้มตุ้มตุ้มเย่เทียนได้ทำการโจมตีออกไปให้ทันทีโดยใช้หอกทองคำแหนตันปรากฏตัวออกมาจากสายลมและโจมตีทะลุผ่านร่างกายของจิตวิญญาณแห่งชีวิตแต่อย่างไรก็ตามมันนั้นก็ได้ประโยชน์จิตวิญญาณแห่งชีวิตสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและเข้ามาทำการต่อสู้กับเย่เทียนพลังการต่อสู้ของมันนั้นอ่อนแอไปอย่างมากไม่ได้มีความแข็งแกร่งเลยเย่เทียนได้ทำการวิเคราะห์แต่อย่างไรก็ตามระดับการฟื้นฟูของจิตวิญญาณแห่งชีวิตนั้นมันกลับน่าสะพรึงกลัวมากเกินไปแม้ว่าเขาจะทำลายจิตวิญญาณแห่งชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ตอนนี้มันกลับสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์แบบและในสุดเย่เทียนก็ทำการยอมแพ้และออกจากที่นี้ในทันทีแต่อย่างไรก็ตามเขากลับถูกโจมตีโดยโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์จำนวนมากอย่างรวดเร็วภายในอาณาเขตทะเลสายลมอันยิ่งใหญ่มันมักจะเกิดสถานการณ์ดังกล่าวขึ้นมาตัวตนของพวกเขาจะถูกรายล้อมและถูกสังหารโดยโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์จำนวนมากเว้นแต่ว่าจะสามารถสังหารโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ได้ในทันทีไม่เช่นนั้นมันคงจะไม่สมกระทบและถูกปิดล้อมโดยโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์จำนวนมากอย่างแน่นอนซึ่งการต่อสู้ของเย่เทียนในครั้งก่อนมันทำให้เกิดความผันผวนมากเกินไปดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่มันจะดึงดูดความสนใจของโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์จำนวนมากไปทั่วให้เข้ามาทำการปิดล้อมเขาและตามสัญชาตญาณของพวกมันโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้จะไม่มีวันปล่อยให้เขาทำการหลบหนีไปอย่างแน่นอนและในท้ายที่สุดเย่เทียนไม่ได้ทำการตอบโต้ใดๆเขาถูกสังหารในทันทีโดยโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์ที่เทียบได้กับขอบเขตปรมาจารย์ดึกดำบรรพ์ขั้นแปดกึ่งขั้นการทดสอบครั้งนี้มันชัดเจนไปอย่างมากเรายังไม่สามารถสังหารจิตวิญญาณแห่งชีวิตในขอบเขตขั้นเจ็ดได้เราควรจะสามารถสังหารจิตวิญญาณแห่งชีวิตที่อยู่ในขอบเขตขั้นเจ็ดครึ่งขั้นได้เท่านั้นดังนั้นเย่เทียนจึงทำการขอบแน่นร่างกายของเราขึ้นมาอีกครั้งและส่งมันมุ่งหน้าไปยังอาณาเขตทะเลสายลมอันยิ่งใหญ่ ในขณะนี้เย่เทียนโชคดีหลังจากที่ใช้เวลาไปพักหนึ่งเขาก็ได้พบกับจิตวิญญาณแห่งชีวิตที่ในขอบเขตขั้นเจ็ดถึงขั้นเหนือสุดตายซะเย่เทียนได้ทุ่มสุดตัวในการไปใช้งานหอกทองคำแห่งนั้นที่เป็นทักษะปรมาจารย์ต่อต้นกำเนิดในขอบเขตคอซิวนแบบขั้นต่ำและด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวจิตวิญญาณแห่งชีวิตในขอบเขตขั้นเจ็ดถึงขั้นก็ได้สลายหายไปทันทีแต่อย่างไรก็ตามความสามารถในการฟื้นตัวของจิตวิญญาณแห่งชีวิตนั้นมันน่าจะเป็นกว่าไปอย่างมากภายใต้การโจมตีดังกล่าวมันกลับยังไม่ได้ตกตายและภายใต้การโจมตีครั้งที่สองจิตวิญญาณแห่งชีวิตก็ได้ถูกสังหารลงโดยเย่เทียนหลังจากที่จิตวิญญาณแห่งชีวิตตนนี้ได้ตกตายลูกปัดแห่งชีวิตก็ได้ถูกทิ้งไว้ในจุดที่มันตกตายเย่เทียนรีบคว้าลูกปัดแห่งชีวิตแล้วใช้ความเร็วแค่นั้นของเขาเพื่อทำการหลบหนีออกจากที่นี้อย่างรวดเร็วณหอคอยขนาดกลางขอบเขตทะเลแห่งยิ่งใหญ่ลูกปัดแห่งชีวิตได้ถูกส่งมาภายในที่แห่งนี้จากนั้นเย่เทียนจึงนำมาใช้งานเพื่อทำการยกระดับพลังชีวิตมาลองดูผลลัพธ์ของลูกปัดแห่งชีวิตกันก่อนเย่เทียนเริ่มต้นการขัดเกลาเขาเริ่มดูดซับพลังงานจากลูกปัดแห่งชีวิตเพื่อทำการยกระดับพลังชีวิตของเขาเวลาได้ผ่านไปให้ช้าๆและระดับพลังชีวิตของเย่เทียนก็เพิ่มขึ้นด้วยอัตราดับอ่อนแอไปอย่างมากและไม่นานมากนักพลังงานของลูกปัดแห่งชีวิตก็ได้หมดลงจากนั้นเย่เทียนก็ทำการทดสอบระดับพลังชีวิตภายในหอคอยระดับกลางมันยังคงอยู่ในระดับที่ หกจุดห้า เท่านั้นเย่เทียนขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ถ้าหากเขาลองคิดดูดีๆแล้วหากลูกปัดแห่งชีวิตของจิตวิญญาณแห่งชีวิตในขอบเขตขั้นเจ็ดถึงขั้นสามารถเพิ่มระดับพลังชีวิตจากขอบเขต หกจุดห้า เป็น หกจุดหก ได้การยกระดับพลังชีวิตมันจะไม่ง่ายเกินไปอย่างนั้นเหรอมีการประเมินเอาไว้ว่ามันจะต้องใช้ลูกปัดแห่งชีวิตจำนวนมากถึงจะสามารถเพิ่มระดับพลังชีวิตได้มากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เย่เทียนได้คิดกับตัวเองภายในปีต่อมาเย่เทียนก็ได้เข้าสู่อาณาเขตทะเลสายลมอันยิ่งใหญ่ครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งเขาประสบกับความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ในบางครั้งเขาก็ประสบความสำเร็จเย่เทียนค่อยๆได้รับลูกปัดแห่งชีวิตจำนวนมากและระดับพลังชีวิตของเขาก็ค่อยๆถูกยกระดับขึ้นมาจากระดับ หกจุดหก หกจุดเจ็ด หกจุดแปด หลังจากที่เวลาผ่านไปนานพอสมควรเย่เทียนก็ได้ขัดเกลาลูกปัดแห่งชีวิตไปเป็นจำนวนมากและในที่สุดเขาก็ยกระดับพลังชีวิตได้มาถึงขอบเขต เจ็ดจุดหนึ่ง และในเวลานี้ รูปแบบแห่งชีวิตของจิตวิญญาณแห่งชีวิตในขอบเขตขั้นเจ็ดกึ่งขั้นก็ไม่ได้มีผลสำหรับเขาอีกแล้วมีเพียงแค่จิตวิญญาณแห่งชีวิตในขอบเขตขั้นเจ็ดเท่านั้นที่สามารถยกระดับพลังชีวิตของเขาให้มีระดับที่เพิ่มขึ้นมาอีกครั้งตาแต่ความสามารถในการช่วยชีวิตของมันนั้นน่าสะพรึงกว่าเมื่อกันไปถ้าหากเขามีเวลาเพียงพอเขาคงจะสามารถสังหารจิตวิญญาณแห่งชีวิตในขอบเขตเริ่มต้นในขอบเขตขั้นเจ็ดตาแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเขาทำการต่อสู้เป็นเวลานานเขาจะถูกโบราณวัตถุสมบัติอื่นๆทำการปิดล้อมซึ่งเขาไม่สามารถต้านทานมันได้ดังนั้นจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะสังหารจิตวิญญาณแห่งชีวิตในขอบเขตขั้นเจ็ดด้วยความแข็งแกร่งภายในปัจจุบันของเขาสำหรับในตอนนี้เราทำได้เพียงละทิ้งการสังหารจิตวิญญาณแห่งชีวิตไปก่อนเราต้องเลือกวิธีอื่นในการยกระดับพลังชีวิตเดนเดเทียนที่ตั้งใจที่จะรับภารกิจของหอคอยเก้าชั้นเพื่อที่จะทำการรับคะแนนจากนั้นก็เดินทางไปยังดินแดนสมบัติของหอคอยเก้าชั้นเพื่อทำการฝึกฝนและยกระดับพลังชีวิตของเขาหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการตรวจสอบภารกิจของหอคอยเก้าชั้นภารกิจที่เขาไม่สามารถทำได้นั้นเขาจะไม่สนใจมันเขาจะมองหาเฉพาะภารกิจที่เขามีความหวังจะสามารถทำสำเร็จเท่านั้นทำการค้นหาบรรพบุรุษที่ดำปานสถานที่ก็คือขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่เขามีสมบัติโบราณระดับปันที่มีคุณสมบัติในการป้องกันการสำรวจรากฐานการเพาะของมันนั้นอยู่ในจุดสูงสุดของบัมบุตรบังขั้นที่เจ็ดข้อกำหนดของภารกิจค้นหาร่องรอยและทำการรายงานมันให้กับหอคอยระดับกลางได้ทราบคุณจะรับสามร้อยคะแนนและถ้าหากสามารถสังหารมันได้คุณจะรับสามพันคะแนนสำหรับภารกิจนี้มันสามารถได้รับคะแนนมากมายซึ่งภายในหอคอยเก้าชั้นภารกิจจะบ่อนป่าให้คะแนนเพียงแค่ไม่กี่สิบคะแนนเท่านั้นแต่แทนที่เทียนจะต้องการจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จแต่เขาไม่สามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ไม่สิเรายังคงมีความหวังอยู่ถ้าหากเราทำการร่วมมือกับพระบุตรเตากูเชิงเราก็คงจะสามารถสังหารตัวตนนั้นได้ภารกิจในครั้งนี้เป็นภารกิจสำหรับสมาชิกทั่วไปและสมาชิกรอบนอกไม่มีคุณสมบัติที่จะรับภารกิจดังกล่าวแต่เราสามารถแบ่งคะแนนให้กับอาวุธเตากูเชิงเมื่อภารกิจสำเร็จได้บางทีเขาอาจจะสามารถช่วยเราในการสังหารตัวตนอีกฝ่ายซึ่งด้วยวิธีนี้เราจะสามารถได้รับคะแนนที่เพิ่มขึ้นเย่เทียนได้คิดกับตัวเองและรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมาก แต่แน่นอนว่าโดยหลักแล้วเขาจะต้องค้นหาตัวตนอีกฝ่ายให้พบก่อนณหอคอยชั้นล่างทะเลอันยิ่งใหญ่เย่เทียนได้พบกับบรรพบุรุษเตากูเฉิงบรรพบุรุษเตากูเฉิงเคยได้รับภารกิจในการออกตามหาบรรพบุรุษเตามรกตแต่หากข้าพบเขาท่านช่วยทำการร่วมมือกับข้าเพื่อทำการสังหารเขาได้หรือไม่ข้าจะทำการแบ่งคะแนนให้กับเจ้าป่าเย่เทียนได้ทำการเสนอแนะบรรพบุรุษเตามรกตอย่างนั้นหรือบรรพบุรุษเตากูเฉินถึงกับตัวตึงบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบข้าไม่เคยคิดเลยว่าท่านจะทำภารกิจเช่นนี้แม้ว่าข้าจะรู้ว่าภารกิจนี้ได้รับคะแนนที่เยอะไปอย่างมากแต่ก่อนหน้าที่คุณจะเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการคนอื่นๆก็ทำภารกิจนี้เช่นกันแต่พวกเขานั้นต่างก็ยอมแพ้เราไม่สามารถค้นหาตัวตนของอีกฝ่ายได้พบถ้าหากหอคอยเก้าชั้นต้องการค้นหาบุตรเตามรกตจริงๆมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากแต่มหาอำนาจเตานั้นกลับไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้และแม้แต่หอคอยชั้นล่างเก้าชั้นอย่างพวกเราก็ยังไม่สามารถค้นหามันพบได้เลยมันไม่ทันที่จะค้นพบบรรพบุรุษเตามรกตอย่างแน่นอนซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเจ้าไม่ควรจะเสียเวลาให้กับภารกิจตรงนี้บรรพบุรุษเตากูเชิงจะไม่จำเป็นต้องกังวลว่าข้านั้นจะหาเจอหรือไม่ข้าแค่อยากจะร่วมมือกับเจ้าแต่หากข้าหาเจอข้าจะแจ้งให้เจ้าทราบในทันทีแต่ถ้าหากหาไม่เจอเจ้าก็ไม่จำเป็นจะต้องร่วมมือกับข้ามันไม่มีอะไรที่ทำให้เจ้าเสียหายแม้แต่นิดเย่เทียนได้กล่าวขึ้นว่าบรรพบุรุษเตากูเชิญพยักหน้าและรู้สึกว่ามันนั้นสมเหตุสมผลดังนั้นเขาจึงทำการตอบรับในทันทีบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบข้าเห็นด้วยกับความร่วมมือกับเจ้าแต่ข้าจะไม่เสียเวลาไปตามหาบรรพบุรุษเตามรกตบรรพบุรุษเตากูเฉินได้กล่าวขึ้นว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วเย่เทียนทำการตอบกลับหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการหารือเกี่ยวกับค่าตอบแทนในการร่วมมือกันหลังจากที่ทำการพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเย่เทียนก็ได้ตัดสินใจที่มอบคะแนนให้กับพระบุตรเตากูเชิงจำนวนสามร้อยคะแนนเป็นรางวัลแต่นี่ก็เป็นเฉพาะในกรณีที่เขาทำภารกิจสังหารสำเร็จเท่านั้นหากไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จมันก็จะไม่รับรางวัลใดๆหลังจากที่ทำการพูดคุยเรื่องในการร่วมมือเสร็จสิ้นบรรพบุรุษเตากูเชิงก็ได้ทำการกล่าวเตือนว่าบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบเจ้าจะได้ออกตามหาโดยร่างกายที่แท้จริงเธอเจ้าควรจะปล่อยให้ร่างอวตารเต็มลงทำการค้นหาเองแต่ถ้าหากไม่มีร่างอวตารที่จำตรงเจ้าก็ควรจะทำการควบแน่นมันขึ้นมาซะด้วยผลไม้เต๋าบริสุทธิ์ถ้าหากเป็นพุทธัมบังขั้นที่เจ็ดมันจะเป็นเรื่องยากไปอย่างมากแต่สำหรับพระพุทธัมบังขั้นเจ็ดถึงขั้นนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายแม้ว่าตัวตนร่างกายจะตกตายจริงๆราคาที่ต้องจ่ายนั้นก็ไม่ได้สูงมากเกินไป แต่ถ้าหากตัวตนที่แท้จริงตกตามมันนั้นย่อมไม่คุ้มค่าเพราะท้ายที่สุดแล้วบรรพบุรุษเต่ามรกตคือขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบรรพที่เจ็ดความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งมากเกินไปที่เจ้าจะสามารถเทียบเคียงได้ดังนั้นเจ้าไม่ควรจะประมาทอย่าได้กังวลข้าจะส่งเพียงร่างอวตารเพื่อออกตามหาบรรพบุรุษเต่ามรกตเย่เทียนได้ให้คำมั่นในเวลาต่อมาบรรพบุรุษเต่ากูเชิญก็ได้จากไปเขาแทบจะลืมเรื่องนี้ไปอย่างรวดเร็วและไม่ได้สนใจมันอีกเลยหากเย่เทียนจะไม่ใช่สมาชิกอย่างเป็นทางการของหอคอยชั้นล่างที่มาจากหอคอยเก้าชั้นเขาคงจะทำการเพิกเฉยต่อเย่เทียนไปแล้วนอกจากนี้เขายังคิดว่าเย่เทียนคงจะไม่สามารถค้นพบบรรพบุรุษเต่ามรกตได้เพราะมันมีบุตรเต่าจำนวนมากที่ออกค้นหาบรรพบุรุษเต่ามรกตแต่พวกเขาก็ไม่ค้นพบตัวตนของมันเลยในขณะนี้หอคอยเก้าชั้นได้ทำการยืนยันว่าบรรพบุรุษเต่ามรกตนั้นอยู่ในเขตแดนทะเลอันยิ่งใหญ่แต่ไม่สามารถระบุตำแหน่งเฉพาะเจาะจงได้ดังนั้นบรรพบุรุษเต่ากูเชิญจึงคิดว่าเย่เทียนนั้นกำลังเสียเวลาไปอย่างสูญเปล่าในวันต่อมาเย่เทียนได้ส่งราคารกของเขาไปยังภูมิภาคต่างๆและใช้พรสวรรค์การคารกของเขาเพื่อทำการตรวจสอบภูมิภาคแห่งนี้เพื่อทำการค้นหาบรรพบุรุษเต่ามรกตภายในปัจจุบันบรรพบุรุษเต่ามรกตที่อยู่ในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่มาเป็นเวลานานหลายปีและมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นเหมือนกับบรรพบุรุษเต่าเฮติเขาอาจจะใช้สมบัติโบราณที่ดำปันในการปิดซ่อนตัวตนของตัวเองเอาไว้และอยู่อย่างนิ่งเฉยซึ่งในกรณีนั้นการที่สามารถค้นหาตัวตนของเขาก็คงจะเป็นเรื่องยากและจะมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งก็คือบรรพบุรุษเต่ามรกตทำการเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองเป็นตัวตนใดตัวตนหนึ่งและทำการแอบซ่อนตัวภายในภูมิภาคแห่งหนึ่งและมันเป็นเพราะเขานั้นซ่อนตัวอยู่ลึกเกินไปบรรพบุรุษเต่าหอคอยเก้าชั้นภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่จึงไม่สามารถตรวจสอบตัวตนของมันได้แต่สิ่งที่ท่านดูถ้าหากมันอยู่ภายใต้พรสวรรค์การเคารพของเย่เทียนเขาจะสามารถค้นพบมันได้อย่างแน่นอนดังนั้นเย่เทียนก็รู้สึกว่าอีกไม่นานเขาคงจะพบการมีอยู่ของบุตรเต่ามรกตเขาไม่ได้มีอยู่ภายในภูมิภาคแห่งเดียวเย่เทียนได้เดินทางไปยังภาคแห่งอื่นสำหรับเมืองยักษ์โบราณที่อยู่เหนือทะเลสีดำอันเงียบสงบนั้นมันไม่น่าจะมีร่องรอยของบรรพบุรุษเต่าเพราะมันคงจะเห็นได้ชัดเจนมากเกินไปดังนั้นเขาจะต้องทำการตามหาภายในภูมิภาคเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไปภูมิภาคภายในขอบเขตรอบนอก ก็ได้ถูกตรวจสอบโดยเย่เทียนแม้จะมีภูมิภาคนับแสนภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่แต่ความเร็วในการตรวจสอบของเย่เทียนก็รวดเร็วไปอย่างมากสิบภูมิภาคหนึ่งร้อยภูมิภาคหนึ่งพันภูมิภาคหนึ่งหมื่นภูมิภาคและเมื่อเย่เทียนเดินทางมาถึงภูมิภาคที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก ในที่สุดเขาก็ได้พบเบาะแส ภายในภูมิภาคอูเจินหนึ่งในอาณาจักรดินบานขั้นสูงอาณาจักรดินบันนาเหอพรสวรรค์ในการเคารพของเย่เทียนได้ครอบคลุมทั้งอาณาจักรดังกล่าวหลังจากที่ทำการต่อสอบกันต่อเนื่องเขาก็สามารถตรวจตนของบรรพบุรุษเตาได้ในทันทีซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นบุตรเตาระดับที่เจ็ดอีกด้วยบรรพบุรุษเตาขั้นที่เจ็ดคนนี้ซ่อนตัวอยู่ในนิกายหนึ่งหากไม่ใช่เพราะการยกระดับของพรสวรรค์ในการเคารพของเย่เทียนเขาคงจะไม่สามารถค้นพบที่แห่งนี้ได้จริงๆด้วยพรสวรรค์ในการเคารพของเย่เทียนข้อมูลในการตรวจสอบนั้นก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา บรรพบุรุษเตามรกตแต่เย่เทียนจะไม่เดินทางเข้าสู่นิกายนั้นไม่เช่นนั้นเขาคงจะถูกอีกฝ่ายทำการค้นพบอย่างแน่นอนทันใดนั้นเย่เทียนก็ส่งข้อความไปหาบรรพบุรุษเตากูเฉินบรรพบุรุษเตากูเฉินว่าค้นพบบรรพบุรุษเตามรกตแล้วเจ้าสามารถเดินทางมาหาข้าได้อะไรนะบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบค้นพบบรรพบุรุษเตามรกตจริงๆนั้นเออนี่มันใช้เวลานานแค่ไหนกันในการค้นหาบรรพบุรุษเตากูเฉินไม่จะเชื่อเพราะเวลาสั้นๆเช่นนี้มันสั้นเกินไปสำหรับบรรพบุรุษเต่าแต่ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้เย่เทียนก็ได้ค้นพบบรรพบุรุษเต่ามรกตที่ในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษกำบังขั้นที่เจ็ดตาหากบรรพบุรุษเต่ามรกตสามารถค้นพบได้อย่างง่ายดายขนาดนี้บรรพบุรุษกำบังขั้นแปดขั้นเราดันก็คงจะสามารถค้นพบได้แล้วไม่ใช่หรือแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนได้ทำการยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเขานั้นค้นพบมันแล้วดังนั้นบุรุษเต่ากูเฉินจะได้ทำการเดินทางให้ทันทีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขานั้นก็ต้องไปพบกับเย่เทียนและเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเดินทางไปยังที่แห่งนั้นไม่เช่นนั้นเขาคงจะทำการขัดใจกับเย่เทียนอย่างแน่นอนดังนั้นพระบุตรเตากูเฉินที่เดินทางมาถึงภูมิภาคแห่งนี้ในไม่ช้าบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบบรรพบุรุษเตามรกตอยู่ในภูมิภาคนี้จึงนั้นเออบรรพบุรุษเตากูเฉินได้ทำการกล่าวถามใช่แล้วในส่วนลึกของห้องเวลาที่มิติภายในนิกายนันด้วยเจตนารมณ์สุดของเจ้าเจ้าคงจะสามารถทะลุทะลวงรูปแบบค่ายกลของนิกายนันตาและเจ้าจะสามารถค้นพบตัวตนของมันได้อย่างง่ายดายแต่แน่นอนว่าเมื่อไรก็ตามที่เจ้าทำเช่นนั้นมันก็คงจะดึงดูดความสนใจของบุตรตามมรกตเช่นกันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องดีมากกว่าถ้าหากสร้างรูปแบบค่ายกลเอาไว้เพื่อให้มั่นใจว่าเขานั้นจะไม่สามารถหลบหนีออกไปได้เย่เทียนได้ทำการกล่าวเตือนอย่าได้กังวลข้าได้แลกเปลี่ยนโบราณวัตถุทำปัน จากหอคอยเก้าชั้นมาแล้วซึ่งมันสามารถปิดกั้นเวลานิมิติได้และด้วยรากฐานกระนำเพาะในขอบเขตประบุตรบังขั้นแปดกึ่งขั้นของข้าแต่หากข้าทำการปิดกั้นคือว่างเปล่าบรรพบุรุษเต่ามรกตไม่สามารถหลบหนีออกไปได้บรรพบุรุษเต่ากูเชิญได้พูดกับตัวเองแต่อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดออกไปนั่นก็คือเขาไม่เชื่อว่ามีบุตรเต่ามรกตอยู่จริงๆแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็จะทำมัน ตู้มบรรพบุรุษเต่ากูเชิญมาที่ดันดอของนิกาจากนั้นก็ทำการกระตุ้นไปใช้งานหอคอยสีเหลืองที่ดำปันจากนั้นเตรียมลงมือสิของเขาก็ได้เจาะลงรูปแบบให้คนทำการสำรวจส่องลึกของห้องเวลาที่มิติภายในนิกายแห่งนี้และภายในนั้นบรรพบุรุษเต่ามรกตที่ในห้องเวลาที่มิติอันดับลึกของนิกายแห่งนี้ก็ได้ถูกค้นพบหมอนั่นคือบรรพบุรุษเต่ามรกตจริงๆอย่างนั้นเถอะบรรพบุรุษเต่ากูเฉินได้พบกับบรรพบุรุษเต่ามรกตในรูปร่างที่ไม่ค่อยคุ้นเคยแต่อย่างไรก็ตามเขายังเตรียมพร้อมที่จะสังหารบรรพบุรุษเต่าคนนี้เสียก่อนเพราะอย่างไรก็ตามเขาไม่จำเป็นจะระบุตัวตนอีกต่อไปและในเวลานี้บรรพบุรุษเต่ามรกตที่ได้เห็นบรรพบุรุษบางขั้นแปดกึ่งขั้นทำการของนิกายของเขาเอาไปและจึงได้ทำการสำรวจตัวตนของเขาเขาจึงรู้ทันทีว่าตัวตนของเขานั้นได้ถูกเปิดเผยแล้วดังนั้นเขาจึงทำลายรากฐานการนำเพาะที่ทำการปิดบังเอาไปเพื่อทำลายกำแพงปิดกั้นเพราะเขายังมีโอกาสที่จะทำการหลบหนีอยู่เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนวันพรุ่งนี้ครับเมื่อเหตุการณ์คาดวันนั้นไปได้กันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าประการใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับผมครับ